มันก็เหมือนที่วัดนครสวรรค์นั่นแหละตั๊กก็เสียใจ
วัดวัดนครสวรรค์นะนะ
นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วเหมือนคนอกหักอะเนาะแบบว่าเราก็รู้สึกเสียใจไม่น่าเลย
รูปนั้นตั๊กก็เคารพเหรอ
อันนั้นวัดบ้านตั๊กนะพี่แล้ววัดนครสวรรค์นั่นคือวัดประจำจังหวัดของขวัญ
อ๋อที่ใส่เขียคิ้ว
ใช่ที่ใส่วิกอะ
ใส่วิกมีคิ้ว
นั่นแหละ
หลวงพ่อตีใหญ่
นั่นแหละทำไมเรียกตีใหญ่อะ
อ่ะก็ใส่แว่นเลแบน
อ๋อ
โตผู้หญิงอยู่หอมผู้หญิงอยู่
อ๋อ
พดไฟวิกแสกกลางมีคิ้วด้วย
โอ้รูปนั้นไม่ได้เห็นเห็นแต่รูปใส่วิกกับเขียนคิ้ว
จริงหรือเปล่า
โอ้แต่เสียใจ
เอาเรามีไหมเปิดให้ตั๊กเขา นั่นหน่อยลองหาดูหน่อยอ๋อ อ๋อเป็นเป็นวัดเป็นวัดที่ตั๊ก
คือแม่ตั๊กอ่ะโอ้ยอันนี้รูปนี้ไม่
อ๋อ
นี่
เห็น
นี่เห็นไหมล่ะตีใหญ่ไหมล่ะ
อืม
ฮะ
เท่มาก
อืมอีกนิดก็ฉัตรชัยหรือสอนรามนั่นน่ะ
อยาก อยากซื้อวิกให้ใหม่
<laughs> เนี่ยนับถือมากเลยใช่ไหม
โหพี่ถ้าพี่เห็นได้จะเห็นจริยวัตรของท่านแบบงดงามแบบพูดจาน้อยแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยแบบกรรมฐานแบบนั่งแบบปฏิบัติ อย่าลืมนะคะเป็นถึงรองศาสตราจารย์เลยนะ
อืม
เป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เลยนะเรียนจบปริญญาเอกเลยนะ
อืม
พี่แล้วก็จะจะพูดจาแบบเพราะอะไร
เวลาคุยกับตาเขาคุยยังไงท่านคุยยังไง
ก็ก็พูดจาเพราะพูดจาช้าๆไพเราะ เรียบร้อยสำรวม ใช่
อืมนี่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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฮะ เนี่ย
เสียใจ
เสียใจไหม
เสียใจเสียใจสิเสียใจ
อืม
คือคือเราเป็นคนพุทธนะพี่เนาะแล้วเราก็รักพุทธศาสนาเราเงี้ยเราก็แบบ ด้วยความที่เราเติบโตมากับวัดวาอารามอะไรเงี้ยเราก็เนาะนะพี่ธนกิจเนาะเราก็แบบว่าพอมีข่าวแบบเนี้ยเราก็อืม
อืม
แต่พระที่ดีท่านก็มีถูกไหมพี่พระที่ดีก็มีเราก็
มีพระดีๆก็มี อ่าอ่า
เราตั๊บไม่ได้เป็นคนที่เหมารวมอยู่แล้วไม่แต่มันก็แต่ว่าคนนครสวรรค์ก็ก็รู้สึกเสียใจนั่นแหละ
อ่าท่านเป็นพระดังด้วยนะ
ใช่อืม ทางด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรียนก็เยอะเรียนสูงไปถึงรอง
เจอท่านบ่อยไหม
เออประมาณสามสี่ครั้งเองพี่หนุ่ม พี่อย่าลืมนะว่าแม่ตั๊กอะเขามีปณิธานในใจว่าครั้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาอยากจะสร้างอะไรให้กับวัดประจำจังหวัดของเขาที่เป็นอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับพุทธศาสนาไว้แบบถ้าเกิดเขาตายไปแล้วอันนี้ยังอยู่นะเขาก็เลยแบบว่าไปสร้างเขาเรียกเป็นศาลาอเนกประสงค์
อ่าอ่า แม่ของตั๊กเหรอ
ใช่
สร้างให้ท่านถวายท่านเหรอ
ถวายไปสามล้านกว่าเกือบสี่ล้าน
ท่านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ท่านตีใหญ่เนี่ยนะ
แม่แหละใช่ค่ะ
เหรอ
แต่ว่าบังเอิญว่าแม่แม่ตั๊กเป็นคนที่รอบคอบเป็นคนที่รอบว่าตอนที่ไปเอาเงินไปถวายเนี่ยไปถวายในโบสถ์เลยนะต่อหน้าหลวงพ่อศรีสวัสดิ์เลยนะแล้วก็เชิญผู้จัดการแบงค์มาเชิญผู้ว่ามาเชิญกรรมการวัดมาเป็นสักขีพยานในการมอบก็คือเงินสดที่มอบให้เนี่ยเกือบสามเกือบสี่ล้านเนี่ยก็คือเอาเข้าแบงค์ไปเลยเป็นชื่อวัด ไม่ได้ให้กับหลวงพ่อนะไม่ได้ให้หลวงพ่อนะอันนี้ให้วัด
อืม ให้วัด
ให้วัด
อันนี้ให้วัด
อันนี้ให้วัดใช่
แล้วเงินเราเอง
แล้วเงินเราเองด้วยแล้วก็เป็นเงินของเราเองด้วยค่ะ
เออ
มีแต่เอาเงินไปให้ไม่ได้ไปเอาเงินออกมาเอาเงินไปให้แล้วก็ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เพิ่งสร้างเสร็จไม่เพิ่งฉลองศาลาไปไม่เท่าไหร่นี่เองยังมีรูปนั่งเลยนางมาเป็นประธานให้ด้วย
เออ
มาเป็นประธานฉลองศาลาให้ด้วยพี่หลังจากนั้นฉลองศาลาไม่กี่วันก็มาเจอรูปเนี้ยใช่ปะวะอะไรเงี้ยพี่หนูใจหายแวบเลยพอแบบท่านบิ๊กเต่าบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีวัดอยู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนพูดใจหนูแวบเลยพี่หนุ่มแบบใจแวบเลยไม่นะไม่นะอ่ะองค์เข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่ไปถอนแล้วก็ไปให้หลวงพ่อ
เปิดว่าไงใจฟ้าประชานาถโดยนางอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีว่าเออบอกว่าวัดพระบาทน้ำพุโดยตั๊กศิริพรอะไรไม่มีไม่มีเป็นสุนารีกับศิริพรอภพรเลย
มีไม่มีนะไม่มีนะ อ่าอ่าดึงไหมดึงไหมดึงไหมดึงสามสิบไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีกระโปรงใส่ค่ะ
โอเค
แล้วก็บอกอ่ะเราก็เลยบอกว่าอ่ะแวะรถกลับไปไปที่แบงค์เราก็ไลฟ์ไปด้วยนะเราก็ไลฟ์ไปด้วยอะไรเงี้ยอ่ะมาเปิดบัญชีแล้วนะอะไรเงี้ยอ่ะงั้นทุกคนโอนเข้าบัญชีนี้กันนะเดี๋ยวไปทำบุญกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยอะไรเงี้ยระหว่างทางบอกว่าแต่ว่าพี่จะไลฟ์แค่แค่ไม่เกินชั่วโมงนะ
อืม ใจเย็นๆก็ได้ค่อยๆพูด ค่อยๆพูดการฟอกตัวเนี่ยเราต้องค่อยๆพูด
ไม่กลัวมีนักกฎหมายอยู่ข้างๆนี่นักกฎหมายอยู่ข้างๆอ่ะแล้วเจ้าก็บอกว่าพี่จะไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวนะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะปิดไลฟ์เลยนะไม่ไม่รับแล้วนะอะไรเงี้ยก็ในระหว่างนั้นก็ไม่เกินชั่วโมงเราได้มาประมาณสักหกแสนกว่า
โอเค อืม อืม
แป๊บเดียว
หกแสนกว่าเลยเหรอ
หกแสนกว่า
แสดงว่าคนแบบอยากช่วยเหลือกันเยอะมาก
ใช่คนอยากทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เลี้ยวรถเลยเลี้ยวรถกลับเลยแล้วก็เอาเงินไปถวายหลวงพ่อแล้วได้เจอหลวงพ่อด้วย
เจอ
คือก็ยังคือตอนนั้นน่ะหลวงพ่อกำลังพีคๆนะพี่หนุ่ม
อืม
วัดพระบาทน้ำพุกำลังแบบบูมอะพี่หมีอะไรเงี้ยเลยเราก็รู้สึกปลื้มปิติเนาะได้เจอหลวงพ่อท่านอะไรเงี้ยแต่ก็นึกในใจว่าโอ้โหไม่ได้เจอท่านได้ง่ายๆเนาะมีโอกาสได้เจอท่านแล้วก็ได้ถวายทำบุญกับท่านอะไรเงี้ยขออนุญาตสนทนาธรรมคือตอนนั้นพี่หนุ่มเห็นตั๊กเงี้ยแต่ตั๊กมนที่ชอบอ่านหนังสือธรรมะนะโดยเฉพาะประวัติเกี่ยวกับพระเกจิเราชอบมากเลย
อืม อ๋อ
อันนี้เราก็อุ้ยมีโอกาสได้เจอแบบโอ้หลวงพ่อท่านก็แบบขออนุญาตเฮ้ยอยากจะสนทนาธรรมกับท่านอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับท่านแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อคะตอนนี้หลวงพ่อทำอะไรบ้างคะอะไรเงี้ยเนาะพอเห็นท่านงานเยอะบอกเห็นท่านไปแบบที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ท่านก็บอกว่าตอนเนี้ย มีโครงการจะสร้างหมู่บ้าน
อุ้ย
หมู่บ้านนะพี่สร้างหมู่บ้านให้กับผู้ป่วย เอช ไอ วี ได้อยู่ ตั๊กก็เลยบอกสร้างหมู่บ้านมันต้องเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะเพราะสร้างหมู่บ้านนะ
อืม เออ เออเออ
แล้วก็ถามว่า แล้วหลวงพ่อสร้างทำไมอะคะอะไรเงี้ยสร้างสร้างสร้างเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
บอกก็เผื่อแบบว่าคนที่เขามาอยู่ที่วัดเนี่ย เผื่อเขาได้เจอเจอกันเออเขาเออได้สร้างครอบครัวกัน
เขาได้กันเขามีอะไรกัน
เอออะไรแบบมีลูกมีเต้ากันอะไรเงี้ยเออเขาก็จะได้มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยแบบอืมอะไรเงี้ยบอกตั๊กก็นึกในใจว่าคือตอนนั้นอะเราไม่เข้าใจว่าแต่พี่หนุ่มอันนี้มันมันนานแล้วมันหลายปีแล้วเราก็เราไม่รู้ว่ายาเนี่ยมันไปไปถึงไหนแล้วใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเราก็รู้แค่ว่าเออองค์การอนามัยโลกเขาว่าเออ
ไปถึงขั้นไหน
เอช ไอ วี เนาะมันเป็นโรคที่เป็นโรคติดต่อเนาะไม่อยากให้มันแพร่เชื้อเราก็รู้แค่นั้นความรู้เราแค่นั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ายามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วก็ตั๊กรู้สึกเอ๊ะในใจ ทำไมต้องให้เขามีครอบครัวทำไมต้องให้เขามีมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแพร่เชื้อต่อไปไหมอะไรเออแล้วตั๊กก็นึกในใจบอกหลวงพ่อคะถ้าเกิดอย่างนั้นนะเอ๊ะมันมันมันเป็นการแพร่เชื้อหรอตั๊กก็ถามเลยเพราะมันสงสัยอะเนาะก็เลยบอกหลวงพ่อคะถ้าเกิดให้เขาแต่งงานมีลูกมีเต้ามันไม่เป็นการแพร่ไปเหรอฮะและอีกอย่างหนึ่งเด็ก
มีลูก สงสารเด็ก คือเชื้ออาจจะไปอยู่ที่ลูกก็ได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อแล้วแบบเด็กที่เขาเกิดมาเนี่ยแบบเขาก็ต้องได้รับเชื้อสิอะไรเงี้ยแล้วเราถามเด็กก่อนไหมว่าเขาอยากเกิดมาแล้วเขาอยากติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราถามเด็กก่อนไหมเราไม่ได้มีโอกาสได้ถามเขาเลยนะว่าเขาอยากเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ถาม
ทำไมถึงจะไปปลูกบ้านให้เขาอยู่ให้เขาได้ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออ อะไรเงี้ยแบบมันไม่มีใครที่แบบว่าในสังคมนี้ได้ดั่งใจไปทุกอย่างไหมอะไรเงี้ยบางทีโอเคเราเป็นผู้ป่วย เอช ไอ วี เนาะในในสมัยก่อนนั้นนะเราก็ต้องอยู่แบบเออรู้ว่าเราต้องต้องอยู่ปฏิบัติตัวทำตัวแบบไหนในเออแบบเนี้ยก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนี่ยนะเราก็รู้สึกอย่างนั้น
อืม
ก็ถามหลวงพ่อไปอย่างนั้น หลวงพ่อ
ท่านว่าไง
ท่านก็ไม่ตอบเรา
ไม่พูดอีกเลย
ไม่พูดเรากับเราอีกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็นึกในใจบอกว่าอุ้ยตายแล้วอยากจะตบปากตัวเองจังเลยแบบแต่หลวงพ่อโกรธแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าโกรธไหม
ก็
ก็ไม่คุยอีกเลยแหละก็คิดรู้แล้วกัน
ไม่คุยเลย ไม่หันหน้ามามองเลยเราก็ตอนนั้นนะตอนนั้นแบบรู้สึกใจเสียเลยอะไรเงี้ยแบบ